สวัสดีฮะทุกคนแม่ไม่ได้เจอหน้าแดนดี้แล้วนะ เพราะว่าวันนี้จะมาเล่นปกติกันบ้างนะครับ เนื่องจากไม่ได้เล่นนานเลยนะเนี่ย <laughs> เออไปโหมด roleplay ซะเอออ่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจอย่างแรงกล้าเลยนะ ว่าจะต้องทำให้ได้ นั่นก็คือการไปให้สูงกว่าชั้นที่สิบฮะไปให้สูงเลย เพราะผมไปสูงสุดแค่ชั้นที่สิบนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำลายสิ่งนั้นกัน โดยการเล่นคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ เพราะผมมองว่าเล่นคนเดียวแล้วมันควบคุมอะไรได้เยอะกว่า แต่อาจจะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าผมมีอะไรบ้างนะนี่ บอกเลยว่ารอบนี้ผมเน้นความเร็วแบบสุดๆ มาดูที่อันแรกกันก่อน เป็นโบสีชมพูนะครับ โบสีชมพูนี้จะช่วยเพิ่มความเร็วในการวิ่ง เฉพาะแค่วิ่งนะ เพิ่มไปเลย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ดีจะจัด แล้วก็นี่ครับรองเท้าเพิ่ม speed ก็จะบวกความเร็ว ไม่ว่าจะเดินแล้วก็วิ่งนะ บวกไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ อือหือ เจ๋งจะจัด ก็นี่ฮะ ตามนี้เลยแล้วกันนะ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันมีเพิ่มความเร็วอันอื่นอีกหรือเปล่า ที่ดีกว่าที่ผมมีอ่ะก็ค่อยว่ากันเนาะ พวกนั้นน่าจะหายาก แล้วแต่ละอย่างเนี่ยมันหาจากไหนล่ะ มาเริ่มที่โบสีชมพูกันก่อนนะ โบสีชมพูนี้ไม่สามารถซื้อได้นะครับ แต่ว่าจะหาได้จากการทำสิ่งนี้ฮะ เข้ามาที่ Twisted ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเจอไอ้เจ้าตัวนี้ฮะ ป๊อปปี้ เราต้องเก็บน้ำดำที่เป็นของป๊อปปี้เนี่ยให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะได้นี่ฮะโบสีชมพูนั่นเอง ส่วนรองเท้าวันนี้ได้จากการซื้อนะครับ ก็ให้มาตรงนี้เลยฮะ นี่ซื้อจากร้านของแดนดี้นะ เข้ามาก็ผมอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าซื้อไปแล้ว ส่วนตัวละครที่ผมจะเล่นก็คือเจ้าตัวนี้นะ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมชอบที่สุดแล้ว เนื่องจากมันตรงกับสายที่ผมเล่นด้วยไง ก็คือเน้นวิ่งเร็วเลย แล้วพอเวลาสกัดน้ำดำเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะวิ่งเร็วเพิ่มไปอีกฮะ แบบโอ้โหเร็วมากๆ ลองดูซินี่ฮะ มันเป็นความสามารถเนาะ ไม่ว่าเราจะสกัดน้ำดำเครื่องไหนเสร็จไปแล้วก็ตามนะครับ ในห้องนั้นมีสี่เครื่อง เอฟเฟกต์เนี้ยก็จะเกิดทั้งสี่ครั้งเลย และดูความเร็วที่เพิ่มขึ้นครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฮะ ไม่ว่าจะวิ่งหรือว่าเดินก็ตามมันจะเพิ่มให้เลย แล้วบวกกับเซตที่ผมได้มานี่ อื้อหือ เดี๋ยวไปลองดูกันในเกมกันครับ แต่ความเร็วนี้ก็ไม่ได้อยู่ตลอดนะ มันจะอยู่แค่สิบวินาที ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่เยอะมากๆนะ เพราะมันก็จะโอเคเลยกับตอนที่เราจะต้องวิ่งเข้าไปในลิฟต์ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหความเร็วแบบความเร็วแสงอะอันนั้นก็พูดเกินไป <laughs> มันวิ่งเร็วมาก หลบหนีได้ทุกตัว ถ้าใส่เซตนี้นะ อ่ะ โอเค พูดมามากแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า มามะ มามะ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวจะมา test กันก่อนนะครับ ว่าตัวละครผมจะวิ่งเร็วแค่ไหนนะ ขอแบบด่วน speed เลย <laughs> คือถ้าลองสังเกตตอนเดินเนี่ย ก็ค่อนข้างปกตินะ เนื่องจากผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานด้วย และเครื่องก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขอลองวิ่งดูหน่อยนะ จื๊บ วิ่งนี่ มันมันเร็วอ่ะ มันเร็วเลย เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูตอนที่สกัดน้ำดำเสร็จ มันจะเร็วขนาดไหน คือตอนเล่นตัวเนี้ย ผมแทบไม่ต้องไปกังวลไอ้เรื่องเครื่องสกัดอยู่ใกล้ๆประตูเลยนะครับ เพราะเครื่องสกัดอันสุดท้ายที่อยู่ไกลๆเนี่ย ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่ามันวิ่งเร็ว แค่นี้เลย ไกลแล้ว ไกลแล้ว เร็วๆเร็วๆเรียบร้อย แล้วดูวิ่งครับ ปรูด ปรูด โอ้โห โอ้โห จ้ำอย่างเร็ว บอกเลยว่าวิ่ง วิ่งผ่านทุกตัว เอาเฮ้ย เมาส์ผมเป็นอะไรเนี่ย ก็ อ๋อ โอ้ อ๋อ อ้าว อยู่ดีอยู่ดีเมาส์เมาส์ผมหลุดเลย What คือคือผมใช้เมาส์ไร้สายนะครับแล้วใช้มานานแล้วด้วยว่าจะเปลี่ยนอยู่ <laughs> โอ้ยอ่ะยังไงก็แล้วแต่ผมอาจจะพาทุกคนไปดูชั้นที่สิบเลยก็ได้นะถ้ายังไม่เจออะไรที่น่าสนใจในแต่ละชั้นเนาะอ่ะแล้วก็อีกสิ่งที่ผมอยากจะเจอเนี่ยก็คือไอ้เจ้าพวก main character นะครับถ้ามีโอกาสเจอก็ก็โอเคก็โอเคไม่เจอก็ไม่เป็นไร โอเค โอ้ย โอ้ยโอ้ยมีอะไรไหม อืมก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ซื้อหน่อยแล้วกันเอาอันนี้มาจะได้สกัดเร็วขึ้นนะครับ คืออัปเดตสถานการณ์ก่อนชั้นที่สิบแล้วแล้วผมจะเจอเจ้าตัวนั้นไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ขอไม่ให้เจอแล้วกันมันเล่นยากแล้วก็อันเนี้ยผมเล่นรอบที่สองนะเนื่องจากรอบแรกไม่รอดนะครับแล้วรอบที่สองเนี่ย อือหือไอ้นี่เลยห้องมืดสองรอบอ่ะดีนะที่ผมมีไอ้กล่องพยาบาลที่เป็นกล่องใหญ่อ่ะสองกล่องด้วยกันถ้าไม่มีผมไม่รอดแล้วนะครับห้องมืดอะผมโอ้ยมันมันเล่นยากจริงฮะห้องมืดเนี่ยแลกหัวใจไปเยอะมากๆครับแต่จากที่ดูตอนนี้ห้องที่สิบไม่เจอนะไอ้เจ้าตัวนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆไม่อยากจะเจอ <laughs> ไม่อยากจะเจอคือแค่ผ่านห้องที่สิบขึ้นไปเนี่ยอันนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะถือว่าผ่านแล้วเนาะอ่ะยังไงเดี๋ยวผมขอนั่งเล่นก่อนแล้วกันตั้งห้าเครื่องเลยอีกสักพักใหญ่ๆ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยสำเร็จนะครับ สำเร็จ ได้อะไรบ้างเนี่ย ส่วนลด ลดเอ่อเอามาเอามา อะไรก็ได้ฮะตอนนี้หลังจากนี้คือโบนัสแล้วนะครับแต่ว่าผมเล่นนานมากฮะชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่นไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าจะเจออะไรบ้างนะอุ๊ยเดี๋ยวนะ โอ้ โอ้โห โคตรเซ็ง เจอโกดังครับโกดังนะก่อนหน้านี้เราเจอโกดังในโหมด roleplay เนาะแล้วบ่อบ่อน้ำดำผมยังอยู่ไหมเนี่ย <laughs> มันไม่ไม่ใช่เดี๋ยวต้องใช้คำว่ามันมีไหมอ่ะผมจะลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าไหนๆก็เข้ามาแล้วไม่ได้จะมากันง่ายๆนะครับ What อันนั้นอะไรนะ ลักษณะเหมือนตัวอะไรสักอย่างโผล่ออกมาจากจอ เออแปลกดิแต่จากที่ผมเดินคำๆมานะครับผมรู้สึกว่ามันมันไม่เหมือนกับใน roleplay นะใช่อันนี้แค่รู้สึกนะครับเพราะว่าห้องมันมืดมันมองไม่เห็นเลยแต่ข้อดีของ map นี้เนี่ย map โกดังอะพื้นที่มันกว้างมากครับโอกาสที่จะเจอเจ้าพวก Twisted เนี่ยมันก็เลยน้อยไปด้วยแล้วก็พื้นที่มันค่อนข้างกว้างใหญ่อะก็เลยไปได้ทั่วทุกทิศทุกทางเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะ เอ๊ะหรือว่าตรงนี้มันคือบ่อน้ำดำปะ เนี่ยมันมันมีน้ำดำที่ไหลออกมาจากประตูเนี่ยแต่ห้องมันมืดอะมัน เฮ้ยผมอยากดูเนี่ย <laughs> เออแต่มันก็เป็นไปได้อยู่นะรถตู้คันนี้มีน้ำดำออกมาแล้วถ้าดูที่ป้ายทะเบียนเนี่ยเหมือนชื่อผู้สร้างเลยฮะชื่อผู้สร้างเนี่ยตัว คิว ดับเบิลยู อะไรเนี่ยแหละผมจำจำได้ประมาณนี้อ่ะแต่ก็ไม่ได้ดีไปซะเสมอไปนะครับห้องใหญ่ๆเนี่ยเพราะผมก็หาเครื่องสกัดไม่ค่อยเจอ เรียบร้อยเรียบร้อยเข้าไปเลยละกันโอ้คือเสียดายนะห้องมันมืดอะถ้าห้องสว่างนี่ก็ว่าไปอย่างอ่ะถ้าห้องต่อไปผมยังไม่เจออะไรที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวก็ขอจบไว้เลยแล้วกันนะครับเล่นนานมากยังไม่แน่ใจเลยเนี่ยว่าจะทำคลิปทันไหมแต่ก็น่าจะทันละมั้งถ้ารีบนะ <laughs> ห้องต่อไปคือห้องห้องครัวไม่ดำนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูเจ้าพวก Twisted ก่อนนะครับว่าจะเจอเจ้าตัวอะไรบ้างนะมี main character บ้างไหมไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สองโอ้ <laughs> ตัวอะไรกันเนี่ยแต่ผมก็เสียดายอยู่นะไอ้กล่องพยาบาลของผมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเริ่มเล่นใหม่เลยสวัสดีฮะจัดการเลยครับผมสวัสดีพี่พี่ไปไหนอยู่ดีอยู่ดีโอเคอ่ะมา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 กันโอเค เรียบร้อยโอ้ยกล่องพยาบาลเสียดายนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแค่ผมมาทำลายสถิติตัวเองก็เท่านั้นเองขอดูหน่อยซิอ่าอันนี้นี่นี่นี่ขึ้นมาเป็นสิบสองแล้วก็คือไปถึงแค่ชั้นที่สิบสองแต่ไม่ได้ผ่านเนาะแค่ไปถึงเฉยๆแล้วก็ได้น้ำดำมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแต่เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวก่อนยังไงผมก็ขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะครับเป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม